ความคิดสร้างสรรค์ เป็นความสามารถของบุคคลในการคิดสร้างสรรค์ ผลิตผลงานสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ที่ไม่รู้จักมาก่อน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดจากการรวบรวมความรู้ต่างๆ ที่ได้รับจากประสบการณ์แล้วเชื่อมโยงกับสถานการณ์ใหม่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งสมบูรณ์ ซึ่งอาจออกมาในรูปของผลผลิตทางศิลปะหรือทางวิทยาศาสตร์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์หรือความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้น การฉีก ปะ การพิมพ์ภาพ หรือวิธีอื่น ๆ ที่ทำให้เด็กสามารถคิดสร้างสรรค์ได้และมีความเหมาะสมตามวัยของเด็ก การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์โดยผ่านการเล่านิทานเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก แล้วให้เด็กได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง ผ่านการปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการหรือตามที่ได้ฟังจากนิทาน จากผลงานที่ได้เด็กเกิดความภาคภูมิใจและชื่นชมผลงานของตนเอง การคิดสร้างสรรค์นับเป็นความสามารถที่สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์สามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝนและการส่งเสริมให้เด็กตั้งแต่เยาว์วัย เพราะจะเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ที่สูงขึ้นเมื่อเติบโต